วันนี้เดี๋ยวเราจะเล่น2 deck นะครับ ก็คือบานะกับคาเมกนะครับ เก็บ 5 win ให้ได้ไปทีละ deck เราเริ่มที่ deck อะไรก่อนดี งั้นเราเล่นบานะแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวคาเมกส่งท้ายนะครับ จริงๆ อีเวนต์ Genetic Apex กับผมจบแล้วด้วย deck ลิซาดอนไงแต่ว่า เราจะมาทำ challenge กันสักหน่อยนะครับ เผื่อใครที่แบบว่า เอ้ย เอาแบบ deck top meta มาเล่นก็ชนะสบายๆสิอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็เลยแบบต้องลองท้าพิสูจน์นะครับ ด้วย deck ที่เล่นได้ยากขึ้น มาดูกันว่าจะสามารถแบบเก็บ 5 stack win ได้ไหมนะครับ <laughs> ไปเริ่มต้นที่ deck เอาฟูจิอิบานะนะครับ พาทุกคนไปดู deck list ที่ผมแบบเอามาก่อนนะครับ ก็จะมีธรรมะธรรมะใบเดียวนะครับฟูจิอิโซ2ใบนะครับนัชชี่ X 2ใบ ฟูจิบานะ2ฟูจิดาเนะ2ใบนะครับฟูจิบานะ2ใบ แล้วก็Potion X Speed นะครับโปเกบอล Professor Research เอริก้านะครับ แล้วก็ซาบีน่า2ประมาณนี้ป่ะ อุ๊ย เปิดมาก็เจอสตาร์มี่เลย อุ๊ยการ์ดเขาขึ้นมือจังเลยอ่ะ ขอฟูจิอิบานะหน่อย ไปเลยครับ Professor ฮึบ มาว่ะ มือหมานสุดๆ โปเกบอล แต่นี้ถ้าเราโดนซาบีน่าก็แต่ไม่เป็นไรหรอกนะครับ ก็เขาก็ได้แค่1น็อกเอาท์ เดี๋ยวผมอาจจะไม่ได้วางอะไรเพิ่มแล้วนะ เย้ นี่ได้แล้วฮะ1 stack win เป็นไง นี่ขนาดเจอ deck สตาร์มี่ฟรีเซอร์นะเนี่ย อ่ะ เกมที่2ครับ ได้เล่นเป็นคนที่2ด้วย อุ๊ย เจอ deck ต่อสู้อ่ะ มา ถ้าออกหัว เก็บ sand ได้เลย นั่นแหละสวย เฮ้ย เช้านี้มันดวงดีจริงๆ โดนไปเลยฮะ 100 ไป อุ๊ย ดวงไม่ดีละ หมับเขาให้ อ่ะ ตอนนี้ก็เหมือนเดิมฮะ ต้องภาวนาให้บานะขึ้นมือ บานะขึ้นมือเมื่อไหร่ก็พร้อมลุย ทุกคนคิดว่าผมจะ จั่วบานะได้ทันปะ บานะรีบมา บานะไม่มานี่ชิบหายเลยนะ ไป โอ้ย แล้วดวงหนอ ใช้ดวงหมดแล้วเหรอ ทำไมใช้ดวงหมดเร็วจังเลยอ่ะวันนี้ เพิ่งจะใช้ดวงไว้กี่ตาเอง <laughs> ชิบหายแล้ว อุ๊ย ใจร้ายมาก ลุงงี้หน้าวางบานะเนาะ <laughs> เอ้ย หน้าวางดาเนะเนาะ แม่งเอ้ย ต้องไปเริ่มเก็บใหม่แล้วสินะ ไม่มี Destiny Doll อะไรทั้งนั้นแหละ
Hi.
เนี่ย แล้วมาตอนเนี้ย มันไม่ทันแล้ว มันไม่ทันแล้วอีหนูเอ้ย แหมที่อย่างเงี้ยมาดวงเดิงดวงดี อยู่ๆก็โยนเหรียญดวงดี อยู่ๆก็จั่วการ์ดดวงดีขึ้นมาเลย มันน่าหมั่นไส้จริงๆ โอเค ก็ต้องให้เขานะครับ เสียดายอ่ะ จริงๆตาเนี้ยตอนแรกๆเราอ่ะดวงดีนะ แล้วเขาว่าแบบมือก็แย่อะไรก็แย่แต่เราปิดเกมไม่ได้ไง ไป ซาบีนา แต่เราต้องออกหัวด้วยนะ ถึงจะจบเกม ถ้าไม่ออกหัวก็ยังยืดเยื้อต่อไป ไปออกหัวเหอะ จะได้จบจบ ฮึบ นั่นแหละ แค่นั้น แค่นั้นเลย มันควรจะเป็นอย่างนี้ตั้งนานแล้ว <laughs> อันนี้คือหน้าเมื่อออกหัว ส่วนอันนี้คือหน้าเมื่อออกก้อย โอเค เรามาจบเกมนี้กันเถอะ เย้ เลยไม่ได้เอาบานะตีเลยอ่ะ อู้ นัชชี่กู้โลก
Wow.
4 stack แล้วทุกคน หวังว่าเกมหน้าเราจะเก็บได้ครบนะ สำหรับ deck ฟูจิอิบานะนะครับ
5 minutes later.
ตาหน้าลิซาดอนตี 200 แล้วทุกคน จบ แล้วตั้งนานไม่เจอนะ deck ไฟ มาเจอตอน stack ที่ 5 คือเอาจริงๆนะ เจอ deck ไฟอ่ะ เรายังรู้สึกว่าจิตใจมันไม่ห่อเหี่ยวมากนะเว้ย แต่พอแบบการ์ดเละ โยนเหรียญก็เละ มันเลยรู้สึกว่าแบบเหมือนเกมมันเซตมาแล้วอะว่าให้เราแพ้อะจริงๆ เอ้ย เซ็งว่ะ โอเคอะ กูแพ้ก็ได้วะ สรุปมือเน่าสี่ตาติดเลย ทุเรศเกินปะ กะไม่ให้ชนะแล้วมั้งเด็กเนี้ย ขออย่ายอมแพ้ จริงๆยังเสียดายตานั้นอยู่นะ ถ้าตานั้นแบบเราไม่เจอดิซดอนหรือถ้าการ์ดเราขึ้นมือนะโหแบบเรา5 stack ไปแล้ว หมดหวังสุดๆกับ deck นี้ ไป 1 2 3 และ <laughs> ไม่น่าออกตัวแรงเลย ไป 1 2 3 และ สวย หมับเขาให้ครับ อ่ะ แต่แบบนี้เราก็ชนะแล้วปะ อ่ะโอเค มึงน่าจะยอมแพ้กูไปตั้งนานแล้ว <laughs> ยื้ออยู่นั่น อุ๊ย พระเจ้า พระเจ้ามาโปรด ไป 1 2 3 และ yes บ๊ายบายนะลิงจ๋อ หมับเข้าให้ฮะ ไป อ่ะยอมแพ้เลย เฮ้ย มา หรือว่ารอบนี้เราจะได้แล้ววะ2 stack แล้วครับ ตาหน้านี่ต่อให้ไม่ออกหัวก็ชนะปะ อ๋อเขายังไม่ได้ใช้ potion เลยนี่หว่า แต่ยื้อเกมไปก็เท่านั้นแหละ ไอ้นายเอ้ย อุ๊ย ซาบี้นะ6 7 8อ่ะ ส่งนี้ไปแล้วกัน ไม่ กลัวว่าถ้าส่งฟูจิอิโซไปแล้วเขามีจิโอวานี่อีกใบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ตีจนท้อมีเอริกา <laughs> มีการใช้ Water Shuriken ส่งท้ายแล้วกดยอมแพ้นะ เย้ อย่าเจอลิซาดอน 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 ขอร้องละ ไม่อยากเจอลิซาดอน หลังการ์ดปิกาจู เขาเล่นอะไรนะ โอ้ยได้เล่นเป็นคนแรก ลางแปลกๆ อ่ะ ไฟฟ้าครับ โอเค โอ้ย แสบตา โอ้ยทำไมการ์ดเขาขึ้นมือขนาดนั้นเล่า <laughs> เอาละทุกคนเตรียมรับแรงกระแทก 70 ฮิว50 เป็น120 วิธรรมะธรรมะมา ตอนนี้รีทีทไปไม่มีผลละ เพราะว่ารีทีทไปเขาก็จะเอา มารุไมขึ้นใช่ไหม งั้นตีปิกาจูเลย 120 ปิกาจูตี 90 เหลือแค่เท่าไหร่เองอะ แต่ผมว่าเขาคงไม่เอาปิกาจูตีหรอกมั้ง อุ๊ยเติม potion ว่ะ ลาแล้วนัชชี่เอ้ยแต่จริงๆมันก็เป็นเหมือนเป็นเรื่องดีของเรานะ เพราะว่า เราได้ตีฮิวไง เลือดเราก็เยอะขึ้น มา สู้เขา เอาขึ้นดีไหมวะ เอาขึ้นกลัวโดนซาบีน่า ตีปิกาจูก่อนเลยแล้วกัน อ่ะเขายอมแพ้แล้ววะ <laughs> เย้ อุ้ยทุกคนยังไงเนี่ย ตาสุดท้ายแล้วก็จะ mission complete แล้วปะ แม่งได้เล่นคนแรกว่ะ อุ้ยเจอน้ำ เจออะไรเนาะ ไป สตาร์มี่ว่ะ เอาละสิ ขอนัชชี่หน่อย ขอนัชชี่หน่อย นัชชี่มา อุ้ยมาว่ะ โอเค อันนี้เป็นดาเนะแน่นอนนะครับ ไม่หรอกนี่ไง เขาใช้โปเกบอลละ อุ้ย ฮิโตเดมัน2ใบอย่างนั้นเหรอ อุ้ยมือสั่นไปหมดแล้วว่ะทุกคน แล้วการ์ดตานี้การ์ดดีมาก การ์ดดีมาก ขอแค่ดวงดี ขอแค่ดวงโยนเหรียญดีแค่นั้นพอเลยนะครับ ไม่ขออะไรมาก เติมเลย <laughs> ไป ออกหัว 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 1 2 3 และ แม่งเอ้ย เอาไม่เป็นไร อย่างน้อยเขาเหลือเลือด10หน่วยเขาก็ใจคอไม่ดีแล้ว ถ้าเขาจะเปลี่ยนเป็นสตาร์มี่เอ็กก็แล้วแต่เขา แต่ถ้าเป็นผมผมก็คงเปลี่ยนใบหลังนะครับ อุ๊ย เติม potion ว่ะ อย่าบอกนะ ว่า มาแล้ว 90 damage ว่ะ โอ้ย เราจะทำบานะทันไหมเนี่ยทุกคน <laughs> ไป อ่ะ โอเค อย่างน้อยก็ ก่อนตาย นัชชี่กู้โลก เรียบร้อยฮะ วางอะไรไม่ได้นะครับทุกคน วางปุ๊บโดนซาบีน่าคือจบเลย โอ้ยมือสั่นไปหมดแล้ว โอ้นี่ก็สั่นเกิน <laughs> เฮ้ยชิบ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  อ่ะโอเค ตีมาเลย Come on เบ เฮ้ย ตี40แบบนี้ผมก็สบายดิฮะ ผมตี60ผมบังคับรีทีส เราใช้ไปกี่ใบละอ๋อใช้ไปใบเดียว ยังไงเราเก็บได้แน่ๆหนึ่ง เขาน่าจะเอาฮิโตเดมันแหละขึ้นมาใช่ไหมล่ะ แต่ตาหน้าโดน80ก็โอเคไม่เป็นไรครับ เพราะว่าถ้าเขาส่งฮิโตเดมันมา นั่นหมายความว่าเราได้1น็อกเอาท์แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราเก็บฟรีเซอร์หรือสตาร์มี่เขาได้ เราชนะเลย ยังไงล่ะทีเนี้ย เห็นแววนะเนี่ย เห็นแววนะเนี่ย โดน80ก็บ่ยั่นละจังหวะเนี้ย มีเติม potion นะเราอ่ะ 70เธอรู้จักสิ่งนี้ไหม สิ่งที่เรียกว่า เอลิก้า มันมีประโยชน์กว่ามิสตี้เยอะ เผื่อไม่รู้จัก ไป หมับเขาให้ฮะ เอาอะไรขึ้นตีก็ไม่รอดแล้วฝั่งนั้นน่ะ วู้ สักที เฮ้ย ฝั่งนั้นมอบอ่ะ นี่รู้จักหรือเปล่า เอลิก้าอีกใบ เอ้า สักที อ่ะ เผื่อใครที่บางคนอาจจะไม่ได้ดูเนาะ ก็คือ 2 วันก่อนหน้าที่อีเวนต์นี้จะมา ผมมาทำคลิปวิดีโอไปว่าแบบว่า 5 deck ที่แบบว่าสามารถเอามาใช้แบบเก็บ emblem ได้อะไรอย่างเงี้ย ผมก็แนะนำเป็น deck ปิกาจูเนาะ อันดับ1 มิวทูอันดับ2 ฟิเซอร์สตาร์มี่อันดับ3 ลิซาดอนวินดี้อันดับ4 แล้วก็ฟูจิอิบานะกับ นัชชี่อันดับ5อะไรเงี้ย แล้วก็แบบมีคนมาคอมเมนต์กันว่าแบบว่านัชชี่ไม่ไหวหรอกอะไรอย่างเงี้ย เอ้ยฟูจิบานะไม่ไหวหรอกอะไรอย่างเงี้ย แล้วเมื่อวานเนี้ยตอนผมขึ้นไลฟ์อะ ก็มีแบบนี้เหมือนกันว่าโอ้เล่น deck นี้ไม่ชนะหรอกอะไรเงี้ย ก็วันนี้ก็เลยแบบมาเล่นให้ดูนะ เห็นไหมชนะได้ แต่ชนะยาก แค่นั้นเองแต่ชนะได้ไง 3 ชั่วโมงเองเห็นไหมแป๊บเดียว <laughs> มันคนละความหมายกันเข้าใจไหมคือถ้ามาคอมเมนต์ว่า ฟูจิอิบานะกับนัชชีชนะยากอย่างเงี้ยผมไม่ฝังใจนะออกไหมแต่ถ้ามาบอกว่าชนะไม่ได้เนี่ย อันเนี้ยฝังใจ เลยต้องมาพิสูจน์ให้เห็นซะหน่อยนะครับ <laughs> 3 ชั่วโมงนะ ถ้าจะเอาเด็คนี้ไปเล่นนะ